สวัสดีค่ะ นี่พี่แพมพีลย่าวันเนอร์ค่ะ อันนี้เป็นปลาตะเพียนที่ป้าลักเขาทำขายนะคะ ทำขายอยู่ที่ตัวละ100บาทนะคะ ถ้าใครอยากได้อยากติดต่อแกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0875609758 ค่ะ แล้วมันจะไปขึ้นไอไอเดลีกายกายนะคะ จะได้รู้จักกับแกเป็นเพื่อนกับแกค่ะนะคะ ใครอยากได้ปลาตะเพียนป้าลักทำขายอะค่ะ แต่คุณต้องมาเอาหน้าบ้านเองนะ คุณจะมาเอาที่ไหนอะค่ะ ติดต่อแกได้แกเลยค่ะ มันจะเมมเบอร์แกไว้แล้วจะไปขึ้นอยู่ในไอไลน์แกค่ะ เอาไว้สั่งปลาตะเพียนนะคะ ประดับบ้านแล้วคุณจะมั่งมีเฮงๆรวยๆนะคะ นะคะ เพราะปลามันว่ายในน้ำอะค่ะนะคะ ปลามันว่ายในน้ำคนก็บอกว่ากินปลาฉลาด กินปลาแล้วจะฉลาดขึ้นนะคะ อาจจะจริงก็ได้ค่ะนะคะ เป็นคำโบราณคนสมัยก่อนนะคะ ปลาประดับบ้านสวยๆค่ะ เพื่อความมั่งมีเฮงๆรวยๆค่ะ ของที่บ้านค่ะ อันนี้แกทำขายนะคะ สวยมากแหละ งานฝีมือค่ะนะคะสวัสดีค่ะ โปรโมทให้ปลาเขาค่ะ